ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู จ้ะอืมเพิ่นก็เลย
ค่ะ ปู่ค่ะบัดนี้ก็สิมาตามโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละมีแค่นี้แหละสำเก่าเราบ่เป็นแปลงเลยเขานะ
ค่ะ คันคันบ่มาก็บ่คักไหมปู่
อืม
ต้องมาก่อน
มันก็สูตรเอาเฮ็ดเดือดไว้ก็มีแค่นี้
ค่ะ
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
แม่น เรียกจุดที่เฮ็ดให้เบิ่งนะให้ผู้เจ้าบ่เคยอันนั่นสิบ่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไล่นี่เออไล่นี่ละ
อืมอืม
เนี่ยเบิ่งให้เจ้าเบิ่งนำนี่จุดนี่
อืม
ค่ะ
คือจุดนี้คือตัวตัวนี้เฮาเด้
อืม
ค่ะ
อืมงวดงวดงวดอันเด้องวดอัน ตัวเก้านี่มันออก
อืม
ห้าเก้ากับเก้าสองนี่
จ้ะ
ตัวนี้มาบนมาลาง
ค่ะ อืม
อืม
นี่มาหันน่ะ บักศูนย์นี่
จ้ะไม่
มาศูนย์แปดกับสามศูนย์เห็นปะ
อืม
เขาจับเขาเรียนนี่เขาเขาเรียนแบบคือกันนี่ครับเก้าสองปะเขาเลยจับตัวนี้นี่สามศูนย์แต่ที่แรกนะ
จ้ะ อืม ค่ะ
สามศูนย์สามเก้าเออคือเขานี่เน้นไปสองตัวนี่สามศูนย์สามเก้านี่ มันเป็นจุดลาง นี่ ก็ตัวนี้มันตัวศูนย์นี่มันจะออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
มาศูนย์แปด แล้วก็สามศูนย์บักเก้านี่ก็มาหาเก้ากับเก้าสอง
ค่ะ
อืม
อืม
ตัวเบิ่งงวดงวดจะมาสิมาปะนี่งวดจะมานี่ก็จุดนี้
อืม อืม
บักเก้าตัวเดียว
ค่ะ
อืม
เออคือเขาเขาจับที่แรกเลยห้าห้าเก้าเขาจับคือตัวนี้ละ เก้าสองมันวะมาหันกับสามศูนย์กับจุดนี้ อืมนี่ละ
อืม
<laughs> จุดตัวเดียวคือหาเก้านี่จุดของเขาทางเดินเขาตัวตัวนี้นี่มันไปได้ทั้งหมดทั้งราง มันมาอยู่ตลอดเลย
เนาะไม่นานละปูว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะเดี๋ยวหนูลองเขียนดูก่อน
<laughs>
มันสิเป็น
เออจับจับก็จับทางเดินว่าเลขเลขเขามีทางเดินแล้วก็เขาก็มันบ่แม่นแต่เลขกัน ทั้งคำนวณทั้งสัมผัส <laughs> ทั้งสัมปปีนั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> บวกใส่กันหลายอย่าง อืม
ค่ะปู่
มันสิมาทางจังสี่นะ
ค่ะ
แล้วก็บ่บ่คือโมเลขออกมันมันได้รถอืม
ค่ะ
อืมเลขออก คำนวณก็ ถ้าชั่วโมงหนึงก็ร้อยสูตรก็ได้อยู่
ค่ะ
อืมคำนวณปึ๊บปึ๊บ
เนาะมันจะต้องมีแปดมี
อืม
นอกนั้นเขามีแต่แยกบนแยกล่างเลย
เก้ามีสาม
อืม
อืมเขาหาพยายามหาแยกบนแยกล่าง
อืม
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 ล่างห้าเก้าห้าแปด
แล้วล่างแยกก็แยกไปเด้บนล่างนี่อืม
อืม
แต่เนี่ยตัวตัวนี้มันไปบนล่าง
อืม
ตัวเดียวนี่เลขตัวเดียวนี่คือนี่เน้นคือบักเก้าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อืม เก้าตาอัน งวดนี้ปูมาเก้าก็มันออก อืม หาเก้ากับเก้าสองงวดมาหันมักสามเด้อืม
ค่ะ
จ้ะ
ตาตัวนี้อันตัวมันเดินดีบ่มักตามาหันมันสัมผัสได้บักสามตัวเดียวก็เลยมาใส่ตัวมันเก่งๆนี่ได้สามศูนย์สามเก้า
ค่ะ อืม อืม
อืม
อืม ก็สิบ่เรียกว่าหลายตัว
อืม
อืม ก็มาเขาเจ้ามาสั่งนั่นไปยานมันดังก็เลย ที่แรกวงกลมให้ นี่นี่แล้ว
อืม
เลยจัดไปเลย
อืม
จัดเส้นตัวอื่นไป ก็ได้ผลอีหลีเออ
จ้ะ
เจ้าลงสน
อืม
ก็ไปกันตัวอื่นพ้นอืม ตัวอื่นมันได้เครื่องคาตัวนี้ได้เต็มเต็ม
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
อืม
อืม
นี่งวดนี้ล่ะงวดนี้มันก็สิมาทางเก่ามันล่ะคือตัวนี้เนี่ยมันพยายามแนมเลยแนมตัวเดียวล่ะ
อืม
น้ำเก่านี่ล่ะติจ้ะ
แมนเก้าพอมันทางเดินมันบ่อยากหลุดเด้
อืม
เก้านี่ ตัวที่ว่านั่นไปคือตัวนี้อันนี้ ทางทางเดินมันพ้นหลุดเนี่ย
อืม
มาออกอันนี้ก็ออก เก้าสองออกล่างนั่นนะ งวดมาหันกลับมา เออนี่ก็มาสามศูนย์กับจุดเก้านี่
ค่ะ
อืม แต่งวดนี้นี่จุดมันก็คือเขาขี่ไว้ที่แรกก่อนหาเก้านี่
อืม
หาลอตเตอรี่ไว้ที่แรกอืม มามาลางตัวอาจจะมาเด็กตัวนี้มันมาลางข้างบน
หนูได้ลอตเตอรี่หลายไว้เด็กปูหนูจับไว้
โอ้สามแปดห้าเก้า
อันนี้หนูจับไว้โดนแล้ว
ผู้ใดลอตเตอรี่จักใบไปงวดนี่
ก็ที่หลายเติบอยู่ตัว
นะ
<laughs>
ไว้ ฝัน มือ
ปูลอตเตอรี่อันไหนปู
รถ นี่ล่ะตาจักได้เบิดสุดตัวบ่ได้
อืม
ตาที่แรกได้หาเก้าล่ะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
หาเก้าไว้หลายแม่น
หาเก้า
หนูได้สองตัวนี้ละ
หาเก้า ละหา
ค่ะ
หาเก้าหาเก้าสองเก้าหาแปดนี่ล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ค่ะนิมิตว่างใดกับปู่
ฝันว่าปลวกกันกัดประตูบ้านยังเต็มอยู่
อืม
ตาหันทำบ้านเลขที่ว่าได้เพราะอันบ่มีบ้านเลขที่ อืม
<laughs>
ก็ไปเบิ่งทำนายฝันกันแต่ว่ามันไม่โศก
อืม
อืม
โอ้
เฮ็ดฝันแล้วมือรถมาย้ายเก่ารถไม่ใส่นะรถแดงนะบ่
โอ้
ทะเบียนก็ตัวนี้เด้
โอ้ทะเบียนห้าเก้า
บ่จ้ะ
แม่นเจ็ดห้าเก้า
อืม เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้ามันก็ตรงกันนะ
อืม
ฝันแล้วนะ
อืม ตื่นเช้ามายายก็เอารถมาไว้ใส่รถบ่
นึก
แม่น
นึกว่าตรงแต่น้ำปูสี่ศูนย์บ่แม่นแต่นี่
อืม
ได้ก่อน
นึกว่ามันตรงแต่กับปูสี่ศูนย์
อืม
เลขมันก็เลขสูตรคำนวณมันก็ถ้าผู้ผู้เนี้ยแม่นมันมันปลาย
คล้ายๆกัน จ้ะ
อืม
สูตรสูตรนี้ ให้เขาแบ่งเขาเจ้าไปสามสามสูตรนี่ไปไปจ่ายไปในสามสูตรแต่ของเขามันมีร้อยกว่าสูตร
อืม ค่ะ
อืม
เอาเอาให้แล้วเอาไว้คิดคนคนมันไปเออ
แต่ว่า อ่ะอันนี้ล่ะปูที่อันนี่เดินดีอยู่
คือคือ นะ สูตรที่อัน ใดบ่ดีนี่เขาเขาสิตัดออกนะ
จ้ะ
ค่ะ
ตัดออกไปเปลี่ยน
อืม
คือสองสูตรมันหลุดดินี่สองสูตรนี่
อืม
สูตรกลางมันหลุดเพราะเขาเขาสิพยายามให้มันได้ทั้งบนทั้งล่าง มันนั่นส่วนมากถ้าได้บนมันบ่ได้ล่าง
อืม
สุเอิ้นงวดนี้ปูได้หลายบ่
ปีปี วันนี้ที่
จ้ะ
ตัวตรงมันก็ได้หนึ่งหาเก้าล่ะ
จ้ะ
หนึ่งหาเก้าบอกเขาเจ้าตัวมันซื้อบ่ได้
หนูได้หลาย
อืม
อืม
อืมมันก็อยู่กับบุญวาสนาอืม
ค่ะ อืม
คาถาเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ตั้งใจเออที่ ทุนเบิดแล้วว่าเงินเบิดแล้วว่าเฮ็ดสร้างนี่ได้จังซั่น
อืม
อืม ก็อยากเฮ็ด <laughs> นั่นนี่เขาเจ้ามาขอ นั่นนี่นะ
อืม
ไอ้สีมาขอลูกนิมิตเป็นเจ้าภาพไม่เด้อนี่รับปากเขาเจ้านี่เอาให้งวดเดียวก็ได้เลยอืมเอาไปเขาเจ้า
อืม อืม
อืม
เอาไปได้ทำบุญได้อยู่
ทำบุญนี่มาเลยบ่ปู่
แม่นคือตั้งใจเขาตั้งใจอธิษฐานไว้นะได้
หนูก็ตั้งใจ
ค่ะ
อืม
อธิษฐานหนูอยากเฮ็ดหอระฆังให้เพิ่นสำเร็จคือกัน
อืม
อืม
แต่ว่าหันหนูไปสั่งศาลาอันนั้นให้เพิ่น
บ่นั่นนี่ ถ้าถ้าเขาเฮ็ดอันอันนี้แล้วคอยเฮ็ดไปได้เฮ็ด ถ้าเขาเฮ็ดหลายหลายนี่ทั้งเทียมทุกข์ของมันก็ลำบากนะมัน
อืม
จ้ะ
บ่ได้บุญเด้ การเฮ็ดบุญกุศลนี่
บ่บ่ได้เอางบประมาณเอาพลังไหมคะ
บ่บ่หั่นละ
อืม
กำลังคือกันเออเฮาก็ใช้มันเป็นประโยชน์เออใช้ก็มาพระควรใช้มันถูกทาง
จ้ะ
อืม
อ่า
แล้วคนไปใส่บ่ถูกทางมันก็บ่ได้เป็นบุญกุศลอืมมันก็บ่มีเปล่าประโยชน์ลางเที่ยไป หลายอย่างเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดให้กับของทุกข์ดอก
แม่น
เออ
คือการทำบุญ
เฮ็ด
อดเอา
ปล่อยปล่อยไปติปู่
จ้ะ
ปล่อยไปเออผ่านไปอย่ามาใส่ใจเออมันสิเป็นขยะอืมขยะเออ คือกันกับอันใจเฮาซ้ำขยะล่ะคนเว้าหยังบ่ดีถ้าเฮามาเก็บใส่มันก็ขังไว้มันเจ็บมันซื่อ
ค่ะแม่น
เฮาปล่อยไปเฮาบ่สนใจแล้วก็แล้ว
อืม
ถ้ามาเขาย่างกายซื่อเว้ยจะแม่นกูซัง
<laughs> คอมเมนต์บ่ดีลบออกเลยได้ปู่
อืม เออมันก็ดีอืมมันก็ได้
วิ่งวิ่งได้เลยแม่นบ่ปูสองตัวนี่
นะ
อืม
แม่นเป็นเป็นแต่นั่นอยู่ตาน
อืม
อืม
ปูสัมผัสนี่สัมผัสบักสามนะ
อืม
บักสามเนี่ย คือว่าอยากอยากเพ่นผ่านอยู่นะอืม
อืม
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 ถ้าวิ่งนะปู่ถ้าวิ่งนี่ถ้าวิ่ง
นะครับเนาะ
อืม
นี่ตัวใดดีปู่วิ่ง
เป็นไง
เก้า
วิ่งกันจดมันเดียนแล้วหากับเก่านี่
หากับเก้า
แม่น
อืม
เออเฮาตามแนวทางอืมเออหา
คนก็ว่าเก้าเก้า
อืม
กับเก่าแต่ว่าจุดอันสัมผัสนั่นบักสาม
อืม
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 บักสามนี่สามเขาก็มาใส่ตัวนี้ดอกสามแปดสองเก้านะ
อืม
อืม
สามเนาะโอ้สามแปด
อืม
อืม
สามเก้า
อืม
อืม
ตาตัวเดียนมันคือตัวนี้แล้ว คือตาเนี่ยเนี่ยคือบักเอาตัวเดียวเลยนี่นี่
อืม
ใส่อัน เห็นต้นไม้
อืม
ถ้าลัทธิถ้าเห็นต้นไม้นี่มันจะเป็นนั่น บ่เก้ากับหก
อืม
อืมแต่อันในตำราส่วนเฮามันเพราะมีหกมันมีแต่เก้าก็เลยเหลือตัวเดียวนี่
อืม จ้ะ
ค่ะ
ใส่
อืม
แม่นค่ะ
สามเก้าตัวเดียวเลยบนนะ
อืม
นี่เฮาเฮ็ดไว้ที่แรกก็บน
อืม
ค่ะ
หาแต่หลักร้อยใส่มันรด
ค่ะ
ตารางอ่ะเนี่ยเนี่ยขึ้นเห็นตัวเดียวนี่
อืม
ถ้ารถมาเนี่ยส่วนนี้รถนี่ คือเป็นมั่งบักแปด
อืม
คือตัวเดียวมันคือตัวดีเด้
อืม
อืม
นี่สามสามมอง
แต่ก็สิเป็นสามแปด
คือตัวคือตัวกันซื่อๆละบักแปดนี่นี่ตัวนี้
อืม
คือนี่ตัวนี้นี่บักเก้านี่ห้าเก้ากับเก้าสองมันพันหลวได้ตัวนี้
อืม
มาหันมาบักศูนย์
อืม
บอก สามศูนย์กับศูนย์แปดคือตัวนี้อืม
อืม
เพราะในรถ ว่านี่นี่บักเก้า คือมันเป็นตัวเด่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้ารถมาถ้าพลาดมานี่ ถ้าพลาดบนก็สิเหลือล่าง
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
คิดว่ามันบ่พลาดพร้อมกันพอมันมาทั้งบนทั้งล่างนี่เลขตัวนี้อืม
ค่ะปู่
คือนี่เน้นเน้นเก้ารถ
ค่ะ
พยายามไว้บนล่างนี่ให้เน้นไว้
อืม บนล่างนี่ต้องติดเก้าเขาสิได้เงินมันบ่ปู่
แม่น ถ้ามันพลาดมากก็คือรถมากแค่เป็นแบบแปดคือตัวนี้คือเขากันนั่นสินี่พอมัน
ค่ะ
ตัวที่นาจะมาแล้วเลขกัน ถ้าตามวันเฮียกับว่า นิกเข้านิกกินไม่แล้วนี่มีหกคู่เท่านี้เลขนี่ให้กลับเอา
อืม
อืม
ค่ะ
บนล่างมีแค่นี้
อืม
แค่นี้ติ
อืม
จด
แล้วก็บอกงวดนี้ใครเนี่ยมันบ่มันบ่คือกันปานใด
ค่ะมันไปไผไปมันอยู่เนาะ
แม่นแต่ละเสี้ยนแต่ละอาจารย์นี่ไปก็ว่าไผอืม
เมื่อที่แล้วมันตอมคือกันพูดเนาะปูเนาะ
เว้ยมันมามันซื้อยากถ้ามันคือกันอันนี้ไปไผไปมันมันดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันมันซื้อง่ายนะเห็นง่ายแต่ได้เงินเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ
โอ้ยออกตัวนี้ผู้ขานี่เด้ นี่หก
ตาบ่ได้หาหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นล่ะอืม
สามเก้า สามเก้า
เลขหกคู่นี่น่าจะมีเห็น
สื่อซ้ำนี่ก็เป็นเงินแล้วล่ะนี่
เป็นตาหน้านี่ดอกละเงินอยู่ ตาทางเดินเบิ่งเบิ่งบ่หน่อยเด้ ทางเดินมันนะ ทางเดินเลข อันนี้บ่เป็นสูตรเด้เป็นทางเดินเลขโดยเฉพาะอันนี้ของปานี้ที่ใส่น้ำกันนี่ปานี้มาใส่นี่
จ้า อืม
นี่งวดมาหันนะกระสูตรเดียวกันนี่ของ ที่เฮา มันชนกันกับทางเดินของเพิ่นนี่
จ้า
สามศูนย์สามเก้านี่ตัวเครื่องเฮาตัดออกมันเพราะว่ามันบ่เขามันมาบักแปดเห็นบ่
อืม
จ้า
เขาตัดออกคืองวดนี้นี่แต่ตัวตัวนี้มันบ่นั่นเด้มาหันมันพลาดแล้วจุดนี้ตาสองจุดมันพลาดนี่
อืม
ทางเดินเดินของเพิ่นน่ะ ตาเฮามาเปลี่ยนทางไหมนี่คือตัวนี้นี่เปลี่ยนทางไหมนี่มันสิเข้า เข้ามาเข้าบนล่าง
อืม
แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าสุห้าหกหกทางเดินนี่ บักแปดบักเก้าสิติดติดสมองเด้
ติดถึงหมวด
ติด ติดทุกเส้นทาง
อืม
นี่ คือทางเดินเลขมีแค่นี้ ตาบักหนึ่งก็ เขาเจ้าก็มาอยู่ ตาตัวที่นั่นไปมันก็เพิ่นบ่หลายเด้บักหนึ่งนี่บ่หลายบ่ได้ บักสองสิมาแฮงกว่าบักหนึ่ง ทางเดินนะบักสอง ทางเดินเลขวิ่งเฮานั่น เลขตัวเดียวมาแปดออกหกแปดมาห้า ออกห้าเก้ามาหันเฮาได้สาม
อืม
มันมัน ลงราง
อืม
วันนี้มาสอง
อันนี้
อืม
สอง
มาสอง
เออก็เขาเสียวสองมานี่
จ้ะ
มาใส่ย้อนหยังนี่เพราะว่าทางเดินเลข
จ้า
อืม
ถ้าผ่านมาจะเป็นบักสามได้อืม บักสองนี่ก็เขาเสียมาเพียไว้เบิดเด้อืม ถ้าพลาดคือเป็นบักสามคือเขากันไว้เบิดแล้วเลขเดียวนี่
แม่นจ้ะ
อืม คือตัวดีมันคือบักสองนะทางทางเลขเขาว่าทางเดินนะแต่มันมันออกมาถึงเมื่อ
ค่ะ
มันเขียนได้ถ้าเขียนก็ที่แต้มเดียวนะ
แต้มเดียวแม่นจ้ะ
แม่น <laughs> ประเภทนั้นคือคือกันกันเคลื่อน
แต้มเดียว
อืม แล้วเลขมันก็ว่าหลายตัวดักเลข คือบักสองเจ็ดเก้านี่เลขกันงวดงวดก่อนมันเป็น ทางเดินมัน สามแปดศูนย์อยู่นี้นี่นี่
ค่ะ วันนี้ก็เอาไว้พิจารณาเนาะปูเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่เนี่ยคือตามนั้นก็คือตามนั้นก็ห้าห้าสามเก้านี่มัก อืมบ่เขียนลงสินี่นี่
ค่ะ
สามเก้ากับสองเก้านี่
อืม
อืม
บนเด้
ห้าสามเก้าเนาะปูเนาะ
แม่นห้าสามเก้าเจ็ดสามเก้า
อืม
ห้าสองเก้าไปบนวะ
อืม
ค่ะ
ตารางเอา ตัวเก่าเขาแหละแม่น
หาเก้า หาเก้าเน้นเน้นแน่นแน่นนี่แหละปูเนาะ
แม่นเยาหลายตัว
เน้นเน้นไปเลยหาเก้า
อันนี้แค่นั่นดอกแค่
อืม
แค่รถ
อืม
คือแถวนี้แค่รถส่วนมากตัวเรียนมันคือบักเก่าละสามตัวนี่เรียนเรียนแล้ว
อืม
อืม
คือกันกันพลาดกันบ่ถึงมือนะ
ค่ะกันกันกันเคลื่อนวันเป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะปูเนาะ
แม่นแต่ว่าตามสัมผัสมาก็เห็นแต่ตัวนี้ล่ะอืมกับบักสามเท่านั้นล่ะบักสามก็สิเหลือสามเก้าตัวเดียว
อืม ค่ะ
อืม บักแปดมันบ่ใครอั่น สัมผัสปานใดไหม
ค่ะ
<laughs> เป็นพลาดแต่
อันนี้น่าจะหลุดเนาะแปด
ค่ะ
ก็มันเป็นเรียกกันมานำกันไอ้นี่สูตรของเฮานะมันทางเดิน
จ้ะ
ค่ะ
ดีถ้ารถมันคือคือเป็นได้บักแปด
ค่ะ
คือมาหันเด้เรียนเรียนบักเก้าเรียนเด้
จ้ะ
เออบักบักบักเก้าเรียนอยู่การ ทางเดินมันนี่ถ้ารถเนี่ยคือตัวตัวแท้มันคือสามเก้าถ้ารถนี่คือเป็นได้แค่สามศูนย์มัน
อืม
คือเขาบอก
อืม
เขาใส่ตัวนี้แล้วนี่สามศูนย์นี่ ตัวเก่งของมัน
อืม
คือมันสมัครถ้ารถบักเก้าเป็นบักสามศูนย์ถ้ารถลงมาเป็นสามแปดมัน
อืม
คือจับจับทางเดินเรียกส่วนมากมันสิไปทีละแต้มถ้ารถเด็กถ้าเรียกเขาแนมทางเดินมัน แปดมันบ่ใครอั่น สัมผัสปานใดไหม
ค่ะ
<laughs> เป็นพลาดแต่
อันนี้น่าจะหลุดเนาะแปด
ค่ะ
ก็มันเป็นเรียกกันมานำกันไอ้นี่สูตรของเฮานะมันทางเดิน
จ้ะ
ค่ะ
ดีถ้ารถมันคือคือเป็นได้บักแปด
ค่ะ
คือมาหันเด้เรียนเรียนบักเก้าเรียนเด้
จ้ะ
เออบักบักบักเก้าเรียนอยู่การ ทางเดินมันนี่ถ้ารถเนี่ยคือตัวตัวแท้มันคือสามเก้าถ้ารถนี่คือเป็นได้แค่สามศูนย์มัน
อืม
คือเขาบอก
อืม
เขาใส่ตัวนี้แล้วนี่สามศูนย์นี่ ตัวเก่งของมัน
อืม
คือมันสมัครถ้ารถบักเก้าเป็นบักสามศูนย์ถ้ารถลงมาเป็นสามแปดมัน
อืม
คือจับจับทางเดินเรียกส่วนมากมันสิไปทีละแต้มถ้ารถเด็กถ้าเรียกเขาแนมทางเดินมันนะถ้าเขาคุ้มไว้แบบนี้นี่โอกาส โอกาสลดลดยากนะ
อืม
ตามนั่นทุกเทียนะ
อืม ตัวนี้ขั้นขั้นรูดหาเก้าสิเป็นตัวใดกับปู
หาก็มานี่แล้วก็มาหาแปดแล้วล่ะ
อืมมาหาเป็ด
อืม แม่น ถ้ารถสามเก้ามันเป็นสามแปด
อืม
อืมแต่นั่นก็นี้ก็เป็นสองเก้าสองแปดนี่อืม
ค่ะ
แต่บักบักสองนี่เก่งเก่งกว่าบักสามเด้
อืม
อืมบักสองนี่
แห้งก่อนบ่ปู
แม่น เพราะเป็นเลขตัวเดียวถ้าเลขตัวเดียวมันก็ถ้าพลาดมันก็แค่แต้มเดียวถ้าพลาดบักสองจะเป็นบักสาม
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เป็นแค่นั้นนะถ้าเขาสัมผัสมันเห็นบักสาม
อืม ค่ะ
ถ้าเห็นบักสามก็มีสองคู่นี้ <laughs> เรียกก็ว่าบ่หลายคู่ดอก
ค่ะ
จ้ะ
เรียกนะอืม
อ๋อบัดนี้ก็สิ รบกวนปูซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะปูเนาะค่ะขอบคุณนะคะปูเด้อค่ะมั่นใจก็คือหาเก่าคือเก่าเนาะปูเนาะ
แม่นหาเก้าหาเก้าหาเก้าล่างบนนี่สาม
ค่ะ สามเก้า
แม่น
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็
จับบักเก้าล่ะอืมถ้ารถรถนี้คือเขากันกันรถซื่อๆนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็ฮะท่านก็
ตัวนั้นที่เหลือร่องนะปูเนาะ
แม่นท่านก็สามตัวก็เจ็ดสามเก้าห้าสามเก้าเดี๋ยวเอาไปใช้
ค่ะ
อืม ใส่ไว้บ่เขียนให้ดอก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับตัวเลขปูเจ็ดสองงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าครับ ในส่วนบนปูเพิ่นไก่มาสองเจ็ดเก้านะครับตัดสองตัวกับสองเก้ากับสามเก้าครับพี่น้องครับ ในส่วนล่างก็ อ่าห้าเก้า ห้าแปดกับสองเก้านะครับกับตัวเน้นก็คือห้าเก้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางสักกันกระเทียมมีโชคมีชัยอ่ากับปูเจ็ดสองครับ